สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพื่อนเพื่อนทุกคนทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้อากาศดีดีเนาะอืม แต่ว่าแดดตอนเช้าแดดอยู่เดี๋ยวตอนบ่ายสิเป็นจั่งใดเมื่อคืนฝนก็บ่ตกเนาะเออ มีหยังดอกยายจะมาเล่าให้ฟังคำฝันเนาะเมื่อคืนยายนอนหลับฝันเนาะเออ <laughs> เป็นตาอยากหัวพี่น้อง ฝันแปลกแปลกเด้อฝันเป็นตุเป็นตะฝันไปเรื่อยเปื่อยเออยายจะเล่าให้ฟังเนาะเออ เมื่อคืนยายฝัน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ไปอยากอยากหัวเราะก็มาฟังเด้ออันนี้เรื่องจริงยายฝันเนาะ <laughs> เป็นตาอยากหัวนะนอนหลับจั่งใดมานอนหลับได้หลับดีแต่เมื่อคืนเนาะหลับตั้งแต่หนึ่งทุ่ม <laughs> พี่น้องเอ้ยก็นอนหลับดีแต่เมื่อคืนเนาะอืมพอนอนหลับยายจะเล่าให้ฟังเด้อบัดฝันยายฝันจั่งซี้เนาะยายฝันว่ายายไปไปใดบุไปหลง ไปหลงทีบหลงป่าไปในโคกในป่าเออ หลง อืมกลับบ้านบ่ได้เนาะเออ <laughs> หาทางบ่เจอว่าซั่นเออ ฝันจำได้ส่ำนะเออ ฝันว่าไปไปเรื่อยเปื่อยเนาะบ่แม่นว่ากลับบ้านบ่ได้ดอก มันหลงนะหลงทางว่าซั่นแต่เออฝัน <laughs> แล้วเป็นตาอยากหัว อันหลงทางอะเนาะฝันว่า ไปเจออันแม่ลูกคนหนึ่งเนาะโอ้ยอุ้มลูกเสื้อผ้าก็บ่มีใส่เสื้อผ้าก็ขาดขาดพี่น้องดำๆซะเออ อันลูกเพิ่นลูกน้อยเพิ่นก็อู้ขี้ตาเนาะเออ <laughs> ว่าแล้วเป็นตาอยากหัว อันนี้ฝันเนาะขี้ตาเนาะมันปิดตาเบิดสมัยแบบคือพวกยายแต่ก่อนเนาะมีขี้ตาเนาะเออ ตานี่ปิดหมดเออนั่งอุ้มลูกอยู่ผู้หญิงคนหนึ่งเนาะเออเพิ่นนั่งอุ้มลูกอยู่เสื้อผ้าขาดๆนี่ใส่อยู่ดอกเออบ่งามดอก ยายไปเห็นยายก็ไปนั่งมองโอ้ยเช็ดขี้ตาให้ลูกนี่เป็นหยังข้อยยายก็ว่าเนาะเอาผ้านั่นนะจุ่มน้ำแล้วก็เช็ดเช็ดขี้ตาลูกแหน่เนี่ยตามันสิปิดแล้วมันมึนบ่ขึ้นขี้ตามันติด <laughs> ฝัน แม่มันก็นั่งเซยไอ้ลูกก็ลืมตาแน่บ่ได้แน่เนาะแบบว่าขี้ตามันติดตาเนาะอืมเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่เช็ดโอ๊ยคือบอกยากแท้คนหรืออิหยังวะยายก็เลยว่าเนาะยายก็เดินไปอีกบัดทีนี้จักไปเจอหม้องใดว่า ยายนี่ไปเห็นไอ้มีกระเป๋าอยู่สะพายอันหนึ่งเนาะยายว่าจะกลับบ้าน <coughs> ยายโอ้ทางกลับบ้านกูไปทางไหนน้อบาดนี้ยายก็ว่าเนาะเออทีนี้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งคนเฒ่าคนย่างมาย่างเงียบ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 ย่างมายายยายถามว่าอันยายอันข่อยแถวนี้มันมีตลาดบ่จะถามหาหยังตลาดมันมีคิวรถบ่ว่าซั่นดอกเออ ถามว่ายายก็ลงเนาะอันที่นี่ที่เฮายืนอยู่นี่น่ะมันมันชื่อหยังล่ะยายยายก็ถามเขาเนาะยายถามยายคนนั้นที่นี่มันเป็นเอ่อพิษณุโลกคุณว่า <laughs> ดูดูฝันพิษณุโลกมันคือหยังเนาะโอ้มันเป็นจังหวัดว่าเอ้าโอ้คือมาไกลปานนี้แต่ว่าโอ้พิษณุโลกมันอยู่หม้องใดทีนี้เจ้าของก็คิดบ่อยากอยู่เนาะมันเป็นโคกเป็นป่ามีแต่คนแปลกๆเด้อบางคนมันก็แบกจอบเออไปขุดไปถากหญ้าเสื้อผ้าก็เกาะก็บ่มีใส่ดอกใส่ขาดๆหมวกก็ขาดๆเนาะไปคือไปฝันจั่งซั้นเออบัดทีนี้ยายก็ว่าโอ้ยายบ่อยากอยู่แถวนี้แล้วเบิ่งคนแปลกๆเออคนก็บ่ค่อยเว้าหากันดอกอืมต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานเออทีนี้ยายก็ว่าอันทางไปโคราชน่ะไปทางใดดู <laughs> มีการไปถามเขาอีกเด้ว่าอันข้อยอยู่โคราชว่าซั่นทางโคราชไปทางใดโอ้ยเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็คิดนานเติบเดี๋ยวๆเพิ่นว่าโคราชน่ะมันเอ๊ะมันคุ้นๆเด้อเพิ่นว่าเออ <laughs> ยายนั่นเพิ่นว่าอันคำว่าโคราชเนี่ยยายก็คุ้นๆอยู่เดะเอ๊ะมันคือโคราชมันอยู่ไสล่ะหึเอ้าก็ยังว่าข้อยถามเจ้าว่าโคราชไปทางใดเออเนาะไปทางใดล่ะเพิ่นว่าซั้นไปๆๆยายจะพาไปว่าซั้นเออยายเพิ่นก็พาเดินเดินพาปานผ่านบ้านหลังนั้นสูงสูงมันสิมีต้นฉำฉาบักเอฟเออต้นใหญ่เออห้าสิบกว่าคนโอบได้เนาะต้นฉำฉาใหญ่เนาะมันอยู่หน้าบ้านมันเป็นโพรงอยู่เออทีนี้หมาหมามันก็นอนอืดลืดลาดอุ้ยหมาพันธุ์เขาเขาเขียนไว้บ้านนี้หมาดุเขาเขียนไว้เออยายก็ว่าอ่ะยายหมาดุเด้นี่บ้านนี้เออหมาดุสิไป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 หนีหนีเพิ่นว่าไปพาข้อยไปแหน่เพิ่นว่าข้อยก็เลยยายก็เลยให้ยายเดินออกหน้าเด้อยายย้านหมาว่าซั่นเออเออแม่ยายนั้นเพิ่นก็เดินนำก้นเนาะคอยระวังหมาให้ยายยายก็หมามัน <coughs> มันเฮ็ดใส่เนาะยายก็เลยหลับตาเดินสวดเออสวดอะไรสวดมนต์ว่าซั่นอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาเออสวดไปจนจบบัดทีนี้ พุทโธภะคะวาติโอ้ยหมามันสะดุ้งเออหมามันก็นอนหมอบลงอือคาถานี่มันดีเนาะอิติปิโสอะคือจะไล่หมาได้ทีนี้หมามันก็นอนลงแอ่งแม่งเออมันบอกมันอาปากบ่ขึ้นเนาะยายก็เลยไปเออพอไปไปฮอดบางนึงเอาไปถามเจ้านึงนี่ล่ะเด้อทางเพิ่นว่ายายนั่นนี่มามาส่งแล้วนี่เด้อทางไปหารถเอาเองว่าซั่นสิกลับโคราชพอดียายก็ไปเจอกระท่อมอีกหลังนึงเนาะเออนักเด็กน้อยนี่เสื้อผ้าก็บ่มีใส่อีกแล้วเออก็ถอดเสื้อผ้าเออมีแต่กางเกงใส่เสื้อขาดๆยายก็ไปถามเอล่านายเออนายรู้จักโคราชไหมมีมีรถไปโคราชไหมแถวนี้หือ <chuckles> มันก็มาว่าหือไม่รู้มันว่าเอ้าไหนเขาว่าทางเส้นทางไปโคราชมาอยู่ทางนี้มันก็ชี้ไปพู้นพู้นพู้นยายไปถามทางนู้นเด้อทางโรงเรียนเออยายก็ไปหาทางโรงเรียนอีหลีเนาะไปถึงนักเรียนเขาเรียนเต็มเขาเรียนเต็มอยู่ครูเขาก็สอนนักเรียนเนาะเอออันนี้ฝันเด้อแม่นนิทานหรือแม่นหยังเรื่องจริงคือฝันเด้อเป็นตุเป็นตะฝันจำได้ใช่ไหมจะเล่าให้ฟังยายไปฮอดโรงเรียนปุ๊บอะมันมันมีทางรถคือว่าแหละมีมันมีทางลาดยางเนาะเออยายอู้กูจะเจอทางกลับบ้านแล้วตัวนี่เออบัดทีนี้ทีนี้มันมีคุณนายคนนึงน่ะเออสะพายกระเป๋าอย่างดีแล้วเพิ่นนั่งรอรถอืมเพิ่นนั่งรอรถปุ๊บ <chuckles> ยายก็เลยไปถามว่า <chuckles> หัวเราะอยากหัวนะอันคุณนายคุณนายเอิ้นอันเจ้าจะไปทางใดนี่คือสะพายกระเป๋างามแท้ยายก็ถามเขานะจะไปทางใดนี่เอาแล้วเจ้าจะไปไสถามย้อนมาอีกว่าข้อยก็สิเพิ่นว่าเจ้าสิไปไสข้อยก็บ่บอกเนาะอันข้อยถามเจ้าก่อนเจ้าตอบข้อยก่อนเออทีนี้เพิ่นก็ตอบว่าโอ้ยฉันจะไปโชคชัยดิฮะโชคชัยมันทางมันผ่านบ้านยายนี่หว่าเออยายก็ดีใจบัดนี้ <chuckles> จะไปโชคชัยหั่นน่ะเอ้าโชคชัยมันโคราชบ้านยายตัวนี่ยายก็นึกว่านะโอ้ยเจอทางออกแล้วว่าซั่นเออยายจะไปโชคชัยนี่คุณนายว่ะจ้าจะไปโชคชัยโอ้ยพอดีล่ะฉันจะไปโคราชว่าฮะพุ่นน่ะไปโคราชเนี่ยเออทีนี้พอดีล่ะสายโชคชัยมันจะผ่านทางยายบ้านหน้าบ้านยายพอดีเนาะทางโชคชัยเนาะมันจะมาทางนี้พอดีพอดีเออถ้างั้นรอรอขึ้นรถด้วยกันเด้อเพิ่นว่าเออคุณนายเนาะเพิ่นว่าเออรอรอรอขึ้นรถด้วยกันเด้อเพิ่นว่าเออทีนี้ทีนี้หยังพอรอแล้วเนาะเออนานเติบอืมบัดทีนี้ทางลาดยางอยู่ดีๆทางมันหายมันเป็นทางถนนธรรมดาบัดนี้เออ <laughs> ทีนี้จักหน่อยหนึ่งอู้รถมาแล้วรถมาแล้วคุณนายเขาว่าเขาซี้ไปพู้นรถมาแล้วรถมาแล้วยายรถมันถอยมาเจ้ารู้บ่รถอิหยังมันเป็นรถหกล้อห่างๆ <laughs> มันเป็นรถหกล้อห่างๆแถมบ่มีกระบะซ้ำนะ เออมันถอยมาคุณนายก็บอกว่านี่ล่ะรถ อีหยังวะ นี่นะรถยายก็เลยสงสัยเนาะอ่ะรถหกล้อห่างๆมันถอยมาเนาะคนก็แย่งกันขึ้นเต็มพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าเออก็บ่มีใส่ดอกเด็กน้อยพวกนั้นคนเฒ่าคนแก่มันแย่งกันขึ้น ท้ายรถก็บ่มีปิดเปิดท้ายรถไว้รถหกล้อมันก็ มันก็ถอยมาเนาะ ป๊าดนี่บ่รถไปโคราชยาย <laughs> ยายอยากหัวเนาะนี่บ่รถไปโคราชคือมันเป็นจังซี่ไหนว่ารถบัส <laughs> ยายก็ว่าอ้าวคุณนาย นี่นี่รถไปโคราชนี่แหละคุณว่านี่แหละรถไปโคราชเอาละจะขึ้นจังใด ว่าซั่นยายก็ว่าจะขึ้นจังใดนี่ <laughs> กระบะก็บ่มีจับขึ้นไปนั่งเอาเพิ่นว่าเออนั่งในพื้นรถหกล้อหกล้อกระบะมันก็บ่สูงดอกคนขึ้นไปนั่งเต็มนั่งอัดยัดเยียดกันอยู่ยายก็ไปยืนมอง เออแล้วกูจะขึ้นยังไงดีเว้ยวะ ทีนี้รถเขาก็จะออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโชเฟอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอยายแน่ว่าซั่นเยายก็เลยเดิน ยืนเดินไปข้างหน้าปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวโชเฟอร์รอแน่ให้ยายขึ้นแน่ เอายายก็ขึ้นไปเถอะข้างหลัง อุ้ยข้างหลังมันเต็มเพิ่นว่า ยายว่าข้างหลังมันเต็มยายขึ้นบ่ได้มันสูงมันเต็มแล้วนั่นคนนั่งสลอแซแลนาสลอนอยู่ในท้ายรถเจ้าเต็มอยู่ในเจียให้ยายขึ้นจังใดยายก็เลยว่าเนาะทางทางนั้นยายขึ้นข้างหน้าว่าซั่นเออดี <laughs> ยายขึ้นข้างหน้าเออเพิ่นก็แล้วเพิ่นเลยให้ยายขึ้นไปข้างหน้ากับเพิ่นเนาะเออ รถหกล้อว่าทีนี้ ก็นึกว่ายายยายว่ายายก็ถามกับอีกโชเฟอร์ว่า ปานนั้นว่าจะไปโคราชไปโคราชเออ ไหนว่ารถบัสรถบัส ทีนี้เพิ่นตอบยายว่าได ยายก็ไม่รู้อะไรเพิ่นว่าอันนี้ต่อรถนี่ เอารถนี่ออกไปแล้วก็ไปต่อรถบัส <laughs> มีการให้ยายไปต่อรถบัสอีกนะ ถึงจะมาถึงโคราชเพิ่นว่าขึ้นหกล้ออีกอะหกหกล้อห้างอะเนาะเออ อุ้ยยายต้องนั่งรถหกล้อของผมนี่ไปอีกอีกไกลเติบนะยายเออมันถึงจะมีรถบัสขึ้นไปโคราชเพิ่นว่าไปโชคชัยนั่น ป๊าดคือคือมาหลายต่อแท้ยายก็เลยว่านะเออ ยายก็อู้กูมีตังบ่น้อในกระเป๋ายายก็เบิดกระตังโด โอ้มันมีตังอยู่เด้เออ ป๊าดยายคือฝันเป็นตุเป็นตะจ้ะยายฝันยายลงเนาะโอ้ฝันเป็นตุเป็นตะจะไป หารถบัสก็บ่มีหาทางกลับบ้านเออยายลงน่ะอืมฝันไปทั่วแท้เนาะ มันตลกหลายมันมันจำได้ทุกขั้นตอนเลยเด้อเออยายก็เลยมาเล่าสู่ฟังเนาะเมื่อคืนยายฝันเออคือมันจำทุกเทื่อน่ะฝันจำบ่ได้หรอกเด้แต่วันนี้มันแปลกมันจำได้จำได้เบิดทุกขั้นตอนเออขึ้นรถหกล้อก่อนจังจะไปต่อรถบัสเพิ่นว่ามันถึงจะไปถึงโคราชเพิ่นว่า <laughs> ยายก็จักสอลอไปเฮ็ดหยังบุไปหลงทางในป่าเออโอ้ยนี่แหละเขาว่าคนเนาะพี่น้องเอ้ยอันคนเฮาน่ะฝันคือคนตายอะเนาะเออเวลาเฮานอนหลับเฮาฝันก็คือเฮาตายแหละวิญญาณมันก็ออกไปทั่วทีปทั่วแดนโอ้ยไปทั่วทีปทั่วแดนบัดเฮาตื่นจังว่าเฮายังเนาะเออ <laughs> พอตื่นขึ้นมาโอ้ยฝันตัวนี่ว่าซั่นคือฝันคักแท้หรือว่ายายกินหลายโพด <laughs> ยายกินหลายโพดกินอิ่มกินหลายฝันหลายเขาว่ามันแม่นบ่เนาะ <laughs> อยากมาเล่าให้ฟังดอกมันน่าขำเนาะเออแหมไปหลงโคกหลงป่าหาทางกลับบ่เจอว่าจะไปโคราชเออรถบ่มีไปหลงทีปหลงแดนไปเจอคนป่าก็มีเด้อเออลางคนเพิ่นเพิ่นนุ่งไอ้ผ้าซิ่นเนาะนุ่งนุ่งเขาเอิ้นหยังจูงกระเบนก็มีเออบางคนก็เดินย่องเยาะย่องเยาะเดินไปเออแต่เขาบ่ค่อยถามเขาถามเขาบ่ค่อยปากเด้เออในฝันเนาะเขาบ่ค่อยปากดอกโอ๊ยนี่เราก็ว่าพี่น้องเอ้ยเกิดเป็นมือมากินหลายก็ฝันหลาย <laughs> สงสัยยายสิกินหลายเนาะกินจนอิ่มเออกินอิ่มหลายก็ฝันหลายเนาะพี่น้องเอ้ยบัดตื่นขึ้นว่าจะบัดตื่นเช้าขึ้นมาจังว่าเจ้าของยังอยู่ <laughs> ยังมีลมหายใจอยู่ผลสุดท้ายน่ะเออผลสุดท้ายยายก็ได้กลับบ้านอยู่พอตื่นขึ้นมาเออได้ขึ้นบ้านยายขึ้นรถบัสนี่ไปถึงบ้านอยู่ดอกว่าซั่นไปข้างหน้าเดี๋ยวลงจากรถหกล้อผมยายก็ขึ้นรถบัสเลยเออยายไม่ต้องห่วงไปถึงบ้านแน่นอนเพิ่นว่าวันนี้ยายต้องถึงบ้านเพิ่นว่าเออพอวางซั่นยายก็ตื่นขึ้นมาป๊าดกูฝันตัวนี่ <laughs> กูฝันตัวนี่พี่น้องเอ้ยฝันแปลกประหลาดอันบ่แม่นนิทานเด้อนี่ที่เล่ามานี่ทั้งหมดบ่แม่นนิทานเด้คำฝันอืมยายฝันเมื่อคืนแต่เกิดได้ใหญ่มาบ่เคยจำได้ปานนี้นะมันฝันยาวแล้วก็จำได้อีกด้วยจำได้หมดทุกตอนเออ <laughs> เออยังจะหัวเป็นระยะระยะคือไส้กรอกเด้เนาะพี่น้องโอ้ยยังว่าอุ้ยมันม่วนแท้เด้ตื่นเช้าขึ้นมานี่ มื้อนี้พอกันนี่ล่ะเด้อพี่น้อง งวดหน้าจิฝันเอาเลขว่าดิ <laughs> จิฝันเอาเลขมาบอกมามาบอกสู่กันฟังเด้อวันนี้เออจิฝันเอาสามตัวเลยนะ <laughs> จิฝันเอาสามตัวมาบอกพี่น้องเลยเด้อบาดนี้ ฝันเอาเงินเอาทองนี่แม่ กินหลายก็ฝันหลายบ่ดีเนาะ <laughs> กินหลายก็ฝันหลายบ่ดีมื้อนี้พอแค่นี้เด้อพี่น้องยายมาคุยมาเล่าความฝันให้ฟัง ฟัง <laughs> ยายก็หัวเราะเนาะ ยายก็อยากให้พี่น้องได้ฟังนำเนาะว่ายายอันแปลกประหลาดเออมี มื้อนี้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อจ้า เอฟ ซี ตายายอืมวันนี้จักตาจิพายายไปทางไหนหรือไปขุดแมงอีนูนก็บ่ฮู้ <laughs> อย่าตาเพิ่นว่ายายยายจะไปขุดแมงอีนูนเนาะวันนี้อยู่อยู่โคกป่าสัก ว่าสิพายายไปขุด โอ้ยถ้าแดดยายก็บ่ไปดอกเนาะมันร้อนอืม มันร้อนก็บ่ไป รอเบิ่งอากาศก่อน มันสิบดบ่นี่ดิเห็นบ่มันแดดขึ้นมาแล้วนี่ตอนเช้านี่โอ้พี่น้องเอ้ยออกกำลังกาย มื้อนี้พอแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องที่น่ารักทุกคนทุกคนของตายายพามวน วันนี้ มีเรื่องคำฝันมาเล่าให้ฟังแค่นี้เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าทุกคนเด้อน่าฮักน่าฮักทุกคนทุกคนขอให้โชคดีกันเด้อขอให้มีลมหายใจอยู่ด้วยกันโดนๆนะจ้า <laughs> อยากหัวเด้อเนาะ